สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งอลิสกรุ๊ปโกจิระกับข่าวสารเกี่ยวกับหนังก็อดซิลล่านะครับ โดยก่อนที่คุณหาในข่าวนี้นะครับตอนนี้ช่องผมเนี่ยได้เปิดระบบสมัครสมาชิกรายเดือน ห้าสิบ บาทต่อเดือนถ้าจะชมคลิปใหม่ๆก่อนใครแบบ Early Access นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด แต่ถ้าใครเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้น แต่จะช่วยสนับสนุนช่องผมเนี่ยอ่ะที่ทำได้คือกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะดูคลิปจนจบนะครับขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับ ข่าวสารนี้ก็น่าสนใจนะครับ ผมก็เปิดแฟนเพจใน Facebook เรื่อยๆเรื่อยๆจนไปเห็นว่า มีภาพหลุดในกองถ่ายของ Monsterverse The Series ขอย้อนความนะความเดิมตอนที่แล้วเกี่ยวกับข่าว Godzilla ที่ผมเคยนำเสนอไปเนี่ย ในเนื้อข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าในเว็บอ่า godzilla movies dot com เนี่ยมันก็จะรวบรวมข่าวสาร Godzilla ทั้งหนังทั้งเกมทั้ง ของเล่นใช่ไหม ผมเคยเล่าไปพอสมควรนะว่าเออเขาจะมีการเตรียมการถ่ายทำ Godzilla ปะทะคองภาคสองแต่ภาคต่อแต่เขายังไม่ยืนยันว่ามันเป็น Godzilla ปะทะคองเต็มตัวหรือเปล่าแต่มีความเป็นไปได้ว่ามันเป็นหนังคองแหละแต่มี Godzilla อาจจะโผล่มาเป็นตัวสมทบนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขาเริ่มถ่ายทำ ที วีซีรีส์เลยนะครับ ที วีซีรีส์ Monarch ที วีซีรีส์ซึ่งน่าจะเป็นชื่อของเรื่องนะครับ โดยต้นที่รู้มาเนี่ยเขาเซตเรื่องราวระหว่าง Godzilla ภาคแรก สองพันสิบสี่ แล้ว Godzilla King of Monster โดยเป็นข่าวเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนว่าเออเขาเริ่มถ่ายทำภายในอาทิตย์นี้ประมาณเนี่ยมันก็มีภาพหลุดไงของกองถ่าย Monsterverse ที วี Series นะครับ อ่ะ โดยเขาบอกว่าน่าจะอิงจากเหตุการณ์ดูจากในฉากนะว่าเหตุการณ์หลังจาก การโจมตีของมูโตใน Godzilla สองพันสิบสี่ นะครับ ในข้อมูลเนี่ย ก็แปลแบบสดๆเลยว่าการถ่ายทำของ Godzilla Monsterverse Monarch ที วี Series ที่จะฉายใน Apple ที วี เนี่ยได้เริ่มต้นในอาทิตย์นี้แล้ว รูปภาพและวิดีโอ อยู่ในเซตกองถ่ายที่แวนคูเวอร์นะครับ โดยปรากฏว่าเออภาพเนี่ยมันถูกปล่อยหลุดออกมาออนไลน์ ซึ่งในการถ่ายทำเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นภาพของกองทหารแล้วก็แคมป์นะครับและมีการพูดถึงไฮไลท์ของฉากที่น่าเป็นการก็อดซิลล่าติดกับมูโตในปี สองพันสิบสี่ นะครับ โดยมีนักแสดงที่อ่ะ มาเล่นแน่คือแอนนาโซอีก็นี่ชื่อผลงานครับ เอฟ ไนน์ กับโชกันนะครับ ที่เธอก็โผล่ในกองถ่ายด้วยโดยชื่อของเธอเนี่ยน่าจะเป็นชื่อเคสนะครับก็น่าจะเป็นคนนี้เนาะ โดย The Monsterverse ที วี Series นี้กำลังถ่ายทำอยู่แวนคูเวอร์ โดยมีชื่อในกองถ่ายว่า Hourglass นะครับ ปกติหนังหลายเรื่องยิ่งเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์เนี่ย เขาจะไม่ใช้ชื่อหนังจริงๆในการถ่ายทำ เพราะว่า ผมเองก็ไม่รู้ละเอียดนัก แต่เท่าที่รู้มาคือการไปขอสถานที่ทำหรือว่าการจะสร้างสตูดิโอมาถ่ายหนังเนี่ย หรือถ่ายในที่โล่งแจ้งเนี่ย ถ้าเกิดเอาชื่อหนังแบบเป็นชื่อใหญ่เลยอ่ะ มันจะดึงดูดคนมากเกินไปนะครับ ยิ่งมาเวลเนี่ยไม่ได้เลยแน่นอนแหละ ถ้าเกิดจะทำนอกสถานที่เนี่ย มันก็คงต้องเป็นชื่อปลอมๆในการถ่ายทำนะครับ ยิ่งหนังโนแลนเนี่ยทุกครั้งที่หนังโนแลนเวลาจะทำแกก็จะเอาชื่อของญาติๆแกลูกแกเนี่ยเอามาเป็นชื่อในกองถ่ายแทนชื่อหนังของเขานะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่อ่ะชื่อกองถ่ายเขาจะเป็น Hourglass นะครับ อ่ะเรามาดูรายละเอียดของรูปถ่ายบ้าง ในนี้เนี่ยเราก็เดี๋ยวว่ามันจะเป็นกองถ่าย ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเซตถ่ายทำหนังหรือว่าเป็นเซตของทีมงานกันแน่ แต่ดูจากฉากทางซ้ายเนี่ยที่เป็นทีมงานกับกล้องเบิ่มเทิมเนี่ยเครนเบิ่มเทิมเนี่ยแสดงว่าอ่ะไอ้ด้านหลังเนี่ยมันคงเป็น เซตของทางทีมงานคนถ่ายทำหนัง แต่ขณะที่ไอ้ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น ฉากถ่ายทำภาพยนตร์เลยนะครับ ซึ่งรูปแบบแคมป์เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากหนังก็อดซิลล่าสองพันสิบสี่หรือแม้แต่ก็อดซิลล่าบัตเตอร์คองเนาะที่จะมีแคมป์ผู้ลี้ภัยนะครับตอนที่เกิดเหตุการณ์โจมตีเกิดขึ้น แต่ดูจากฉากเนี่ยมันก็คล้ายแหละมันก็คล้ายฉากที่เกิดขึ้นหลังจากก็อดซิลล่าต่อสู้กับตัวมูโตนะครับ ที่มีทั้งเหมือนทหารแล้วก็เหมือนอะไรผู้อพยพลี้ภัยนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ที่ว่าน่าสนใจสุดแล้ว คือมันทำไมมันหลุดมาเป็นสภาพนี้เลยอ่ะซูมก่อนซูมก่อน ก็ตามคอนเซปต์ของหนังแนวภัยพิบัติเนาะก็อดซิลล่าสิบสี่เนี่ยตัวกระไหลเบิร์ดเนี่ยเขาตั้งใจให้มันโทนหนังแนวภัยพิบัติธรรมชาติใช่ไหมเปรียบเสมือนเหล่าสัตว์ประหลาดไททันเนี่ยเปรียบเสมือน Force of Nature นั้นรูปแบบการถ่ายทำเนี่ยมันก็จะเหมือนหนังแนวภัยพิบัตินะครับ ก็จะมีรูปของแบบอะไรคนที่หายตัวไปเนาะเหมือนตามหาคนหายนะครับหลังจากการโจมตีของก็อดซิลล่านะครับ บวกมูโตด้วย พูดอย่างนี้เหมือนก็อดซิลล่ากลายเป็นตัวร้ายเลยแต่แหละก็อดซิลล่ามาโจมตีมันก็เป็น collateral damage เนาะ ก็มีเหล่าผู้คนแบบเออหายสาบสูญไปนะครับมีใครเจอคนนู้นคนนี้บ้างนะครับ ก็ไปขอประกอบฉากที่อาจมีความสัมพันธ์ของตัวในเรื่องก็ได้ แล้วก็รูปท้ายที่บอกไปว่าเป็นนักแสดงซึ่งก็ไม่มีอะไรมากมันไม่อยู่กองถ่ายซ้ำนะครับเป็นเหมือนแค่อะนักแสดงเตรียมตัวมาถ่ายทำนะครับ หลุดมาแค่สามรูปนี้ ซึ่งการจะทำหนังมาโซมีข้อดีก็คือต่อให้มันจะมีภาพหลุดในกองถ่ายเนี่ยคิดว่าคนดูก็คงไม่ได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดมากเพราะเนื่องจาก สัตว์ประหลาดอะมันเรียกว่ามันคือ ซี จี เลยนะครับดังนั้น การจะหลุดข้อมูลเกี่ยวกับตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยสัตว์ประหลาดพวกนี้มันอยู่ใน post production ทั้งหมดนอกจากว่าจะมีมือดีเนี่ย ปล่อยภาพหลุดออกมาจากการ post production คือการช่วงตัดต่อใส่เอฟเฟกต์เนี่ยเออถ้าเกิดมีการหลุดนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับที่แบบอุ้ยเราโดน spoil ซะแล้วอะไรแบบนั้นแต่แง่กองถ่ายระหว่างการถ่ายทำเนี่ย คิดว่าต่อยภาพหลุดออกมาเนี่ยข้อมูลที่รับรู้เนี่ยก็น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นอกจากตัวนักแสดงที่มาเล่นซึ่ง คิดว่าผมไม่ค่อยไปแคร์หรอกว่าใครจะมาเล่นในหนังสัตว์ประหลาดนะครับมันไม่เหมือนหนังมาเวลเนาะที่เรามี character ที่ใช้นักแสดงเล่นนะครับพอแบบมีนักแสดงคนนู้นคนนี้ผมมาเลยแบบเฮ้ย คนนี้ผมมาด้วยเหรอวะอะไรแบบนั้นเนี่ยเออการถ่ายทำของมาเวลมันเลยต้องรัดกุมมากกว่านี้นะครับ Monsterverse นี่คงไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับมันจะรัดกุมก็ตรงตอน post production เนี่ยแหละว่ามันจะมีมือดีที่ไหนเนี่ยนำเหตุการณ์ช่วงการตัดต่อเนี่ยไปปล่อยออนไลน์หรือเปล่าเพราะก็มีหลายครั้งนะที่แบบช่วง post production เนี่ย ที่แบบ ซี จี ดิบๆที่ยังไม่ได้ทันแบบจะใส่ detail ไปเนี่ยมันก็มีหลุดออกมาบ้างในหนังบางเรื่องนะครับแต่ดูจากภาพหลุดที่เราเห็นในกองถ่ายเนี่ย เขาก็น่าจะโฟกัสที่คนอยู่ดีนะครับซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปเก่าหลายครั้งว่า หนังสัตว์ประหลาดเนี่ยยังไง part คนก็ต้องจำเป็นนะครับเพราะเนื่องจากสัตว์ประหลาดมันพูดไม่ได้และเราไม่ดูสารคดีมาสัตว์ประหลาดว่ามันทำอะไรกันเนาะ ดังนั้น หนังทุกเรื่องเนี่ยหนังแนวเนี่ยมันก็ต้องมีตัวละครคนเนี่ยให้เราเนี่ยติดตามตัวละครนั้นแต่ถ้าจะให้มัน work เนี่ยเราก็ควรให้ตัวละครคนคนนั้นเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดให้มากที่สุดประมาณว่าอาจจะอยู่ท่ามกลาง การโจมตีของสัตว์ประหลาดแต่ก็ไม่ควรเป็นแบบ King of the Monster เพราะ King Monster มันก็อยู่ท่ามกลางการต่อสู้แหละแต่พวกเขาเนี่ยมันอยู่นอกฉากการต่อสู้ไงระหว่างที่ครอบครัว วี ไอ พี เนี่ยตามหาลูกเนี่ย คือมันก็อยู่คนละที่กับที่สัตว์ประหลาดตีกันใช่ไหมพอสัตว์ประหลาดตีกันจบเนี่ยมันก็ตัดกลับไปครอบครัวนี้ไงมันก็เหมือนเสียอรรถรสไปเนาะขณะที่เราควรจะดูความต่อเนื่องแต่นั้นสำหรับผมเนี่ยถึงแม้หลายคนอาจจะบ่นก็ซ่าเสือสี่ว่าฉากต่อสู้มันน้อยหรือว่าอะไรก็ตามมันมืดเกินไปเนี่ยไอ้น็อตตัวคอนโบดี้เนี่ยเขาเป็นทหาร เขาสามารถอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ได้อย่างแนบเนียนกว่า King of the Monster เยอะที่บนนั้นเนี่ยเป็นเพียงคนธรรมดานะครับ แถมชื่อเรื่อง Monarch TV Series เนี่ยแสดงว่าอ่ะคนเหล่านี้เนี่ย พวกเขาต้องเกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดโดยตรง หรือไม่ก็ทำตัวละครสร้างตัวละครให้เหมือนกับไอ้นางเอกเอเบก้าฮอลใน Godzilla vs Kong เนาะไอ้ King Kong Whisperer เออ ถ้าเกิดเราทำตัวละครที่เหมือนคอยอยู่ใกล้ชิดสัตว์ประหลาดมาตลอดเนี่ยเอออันนี้น่าสนใจนะครับ เราเห็นตัวละครคนที่มันมีปฏิสัมพันธ์กับเหล่าสัตว์ประหลาดหรือว่าศึกษาเหล่าสัตว์ประหลาดอย่างใกล้ชิดอ่ะคราวเนี้ยกำแพงระหว่างสัตว์ประหลาดคนมันใกล้กันแล้วนะคนดูเนี่ยก็จะไม่ต้องมาแบบมาดูคนเยอะเกินไปและคนก็ทำมาไม่ดีเนาะ แต่ถ้าเกิดเขาจะทำให้คนแยกกับสัตว์ประหลาดไปเลยเนี่ย เรียกว่างานหินเนี่ยเขาจะทำพักคนให้มัน work ใช่ไหมอย่างที่ญี่ปุ่นก็ทำได้เนาะในชินก็อดซิลล่าหรือแม้แต่ก็ภาคแรกหรือเชิงก็อดซิลล่าเนาะที่อ่ะต่อให้ไม่มีสัตว์ประหลาดเนี่ยเราดูคนที่มีการรับมือสัตว์ประหลาดเนี่ยเนาะเกี่ยวข้องสัตว์ประหลาดเนี่ยแล้วก็ทำมา work นะครับก็หวังว่าเขาจะทำให้เป็นแบบนั้นได้เนาะและยิ่งทีวีซีรีส์ด้วยผมกลัวตรงนี้มากว่า ผมกลัวจะเหมือน โอ บี วัน เนี่ยที่มันมาดีตอนสองตอนสุดท้ายผมเคยบอกคลิปเก่าด้วยนะว่า น้ำมันเยอะเกินไปนะครับ ผมกลัวว่าทีวีซีรีส์ Monarch เนี่ยกลัวจะเป็นแบบนั้นไง ประมาณว่าแทนที่จะโฟกัสสัตว์ประหลาดเนี่ยได้โฟกัสที่มีตัวละครคนใหม่ๆมานะครับ กลัวมันจะกลายเป็นภคินีที่สามอะไรแบบนั้นนะครับ โคตรกลัว คือตอนแรกอะทีวีซีรีส์โอ้โห ยาวแล้ว โอ้โหเนี่ยสัตว์ประหลาดมากขึ้น เราควรเห็นเนื้อหาที่มากขึ้นมากกว่าหนังเต็มไง เออ เราได้เห็นตัวละครที่มีพัฒนามากขึ้นทั้งคนทั้งสัตว์ประหลาด แต่พอได้ดูโอบิวันเนี่ยผมกลัวทันทีเลยว่าทางค่ายเขาจะยัดน้ำมาเกินไป ยัดคนมามากเกินไปอ่ะ โคตรกลัว แล้วท่านผู้ชมอยากให้คิดว่าตัวทีวีซีรีส์เนี่ยเรื่องราวมันไปยังไง เพราะว่ามันเป็น Monarch ใช่ไหม ก็อยากให้เออเรามาเม้นกันว่าเอ๊ะเรื่องราวเนี่ยคนเกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดมากแค่ไหน หรือไม่ก็อย่างเลวร้ายที่สุดเรามาเม้นกันว่าถ้ามันเลวร้ายที่สุดเกี่ยวกับตัวซีรีส์เนี่ยเขาจะโฟกัสที่คนขนาดไหนนะครับ ประมาณว่ามีครอบครัวคนนึงมาเหมือน King Monster ก็ได้นะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็เกิดมีข่าวข่าวก็จะใหม่ๆมาผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ